อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ พี่น้องที่ศรัทธา ทั้งหลายครับพี่น้องที่ติดตามรายการ เสียงอิสลามที่รักทั้งหลายครับ ถ้าต้องการจะให้เสียงอิสลามนี่อยู่กับท่านนานๆพี่น้องครับต้องขอดุอาต่ออัลลอฮ์นะ แล้วก็ช่วยกันบริจาคนะครับคนละ100 200 1,000 2,000ให้รายการเสียงอิสลามวิทยุนี่นะครับอยู่กับท่านนานๆพี่น้องครับมีเสียง นะซีฮะห์จากอัลกุรอาน เสียงหนึ่งหะดีษจากหะดีษเนี่ยอยู่ในบ้านท่านเนี่ยดีกว่ามีฟังเสียงเพลงเสียงดนตรี เพราะเสียงดนตรีกับเสียงเพลงนั้นจะนำมาซึ่งชัยฏอน แต่เสียงอ่านกุรอานเสียงหะดีษนั้นจะนำมาซึ่งบารอกัตกับชีวิตนะครับ พี่น้องครับผมเคยบอกท่านพี่น้องบอกว่า นบีนี่เป็นคนที่อดทนสูงที่สุดนบีไม่เคยแก้แค้นคนนบีให้อภัยครับ แล้วก็บรรดานบีทั้งหมดที่มาในโลก 124,000 คนนั้นถูกรังแกตลอดถูกต่อว่าตลอด ฉะนั้นคนที่สอนศาสนาในยุคนี้ก็เหมือนกันถูกรังแกถูกตำหนิถูกต่อว่า และคนที่นำเอาสุนนะนบีมาสอนก็ถูกตำหนิจากชาวบ้าน เพราะว่าคำสอนของนบีเนี่ยพี่น้องครับบางทีพี่น้องไม่เคยได้ยินเลยก็มีพี่น้องครับ แต่ว่าไอ้คำสอนของโต๊ะกีโต๊ะแชร์เนี่ยได้ยินเข้าหูบ่อย สมัยก่อนเราได้ยินเวลานกแขวก นกร้องตอนกลางคืนตอน 4 ทุ่ม นกมาร้องแควกบนหลังคาบ้าน โต๊ะ แชร์ก็จะพูดว่าจะมีคนตาย นี่เป็นความเชื่อทั้งหมดแล้วครับพี่น้องไม่ใช่ศาสนาเป็นความเชื่อ มันก็ถูกฝังลงมานี่นะพี่น้องอยู่ในหัวใจของลูกหลานเรา ด้านความเชื่อเหล่านี้ไม่ใช่ศาสนา นะครับต้องขจัดออกไปจากหัวใจ พี่น้องครับวันนี้ผมจะพาท่านพี่น้องไปอ่านหะดีษ บันทึกโดยอิหม่ามติรมิซีหะดีษที่ 4248 บอกว่าเล่าอัคตอตุม แปลว่า แม้ว่าพวกท่านจะกระทำความผิด เล่าอัคตอตุม แม้ว่า พวกท่านจะกระทำความผิด ผิดมีสองอย่างผิดตั้งใจกับผิดโดยไม่ตั้งใจ แต่ตรงนี้นะครับตั้งใจทำผิดเลยนะ ฮัตตาตับลุกอ คอตอยากุมอัสสมา กระทั่งความผิดของพวกท่านนั้นมากมาย จดฟากฟ้า ความผิดที่ท่านทำนะครับพี่น้องเยอะขนาดว่าไปถึงชั้นฟ้าเลยนะพี่น้องนี่นบีเปรียบเทียบให้ขนาดนี้เพื่อเข้าใจง่ายๆพี่น้อง เราอัคตอตุมฮัตตาตับลุกอคตอยากุมุสสมา แม้พวกท่านจะกระทำความผิด บาปเล็กหรือบาปใหญ่ก็ตามครับพี่น้อง กระทั่งความผิดของท่านนั้นมากมายจดชั้นฟ้า จดฟากฟ้าซุมมาตุบตุมตรงนี้ต่างหาก ที่เป็นเป้าของหะดีษนี้ก็คือ และพวกท่านก็กลับตัวขอลูกโทษต่ออัลลอฮ์ตรงนี้ต่างหากครับที่ผมจะบอกท่านพี่น้องว่าการกลับตัวเป็นเรื่องดีครับ ใครบ้างที่ไม่ผิดครับ คนที่ไม่ผิดมีอยู่คนเดียว ท่านนบีมุสลิมเรียกว่ามะซูมนอกนั้นมีความผิดด้วยกันทุกคนลูกสาวนบีก็ผิดครับไม่ยกครับ ฉะนั้น แต่บางกลุ่มพูดว่า ครอบครัวนบียกเว้นไม่ผิดใครบอกนบีคนเดียวพี่น้อง ลูกหลานนบีก็ผิดใช่ไหมฉะนั้นนบีคนเดียวมะซูมฉะนั้นใครที่ทำความผิดอย่าท้อใจมีอยู่คนหนึ่งฆ่าคนมาแล้ว99คนพี่น้อง ต้องการจะเตาบ้าตัวเป็นคนดีไปหาคนอาบิด คนที่แต่งตัวมีหนามีหนวดมีเขามีพวกสารบัญนั่งอยู่ที่มัสยิดมองว่าเป็นคนอาเลมเป็นคนรู้ ไปปรึกษาว่าท่านครับผมนี่ฆ่าคนมาแล้ว99คนจะกลับตัวเป็นคนดีได้ไหมคนนี้เพราะความจะเห็นน่ะไม่ได้โอ้โห ลมขึ้นแล้วครับพี่น้องฆ่าไอ้คนตอบฟัตวาแบบผิดๆนี่นะครับ ฆ่าไปอีกคนหนึ่งเป็นร้อยคน แล้วต่อมาก็ไปหาอาเลม ฉันนี่ฆ่าคนมาแล้ว100คนจะกลับตัวเป็นคนดีแต่บอกได้ครับ นี่ไงพี่น้องครับนี่นบีก็สอนเหมือนกันซุมมาตุบตุมแล้วคุณเนี่ยสารภาพผิดต่ออัลลอฮ์กลับเนื้อกลับตัวต่ออัลลอฮ์ละตาบัลลอฮุอะลัยกุมอัลลอฮ์ก็จะทรงรับการเตาบะห์ของท่านอย่างแน่นอน แต่มีเงื่อนไขข้อที่หนึ่งต้องเตาบะห์ตัวข้อที่สองอย่างจริงใจด้วยนะสองถอนตัวออกจากความผิด สามไม่กลับไปทำความชั่วเหมือนเดิมนี่อุลามะแนะนำต่อ แล้วก็ คบคนดีเลือกคบคนดีๆแล้วก็ทำความดีเพิ่มเติม ผมแนะนำให้ไปนมาซที่มัสยิดอย่าให้ขาดหลังจากทำความชั่วมาแล้ว ถือว่าเป็นศาสนาดีมากครับไม่ต้องเข้าโบสถ์เพราะมีอยู่คนหนึ่งนะขับรถมาจากสงขลามาหาผมที่บ้านพี่น้อง ผมถามว่ามาหาผมทำไมขับรถมาตั้งไกลมากเลย เขาบอกว่าจะมาเตาบ้าตัว ผมก็นั่งฟังได้ความรู้มาจากพวกคริสเตียน พวกคริสเตียนเวลาจะเตาบะตัวต้องไปโบสถ์นะไปหาบาทหลวงนะไปสารภาพผิดกับบาทหลวงนะ ผมบอกไม่ใช่ นั่นเป็นความคิดของพวกคริสเตียนก็ของนบีมุฮัมมัดของอิสลามเนี่ยนะเตาบะตัวอยู่ที่ไหนก็ได้อยู่ในบ้านคนเดียวก็ได้อยู่ที่สุเหร่าก็ได้ อยู่ที่ไหนก็ได้มาจำเป็นต้องมาหาโต๊ะครู อัลลอฮ์ขับรถมาขับรถมาเยี่ยมผมคุณได้ผลบุญแต่คุณเนี่ยจะมาเตาบะตัว หวังว่าโต๊ะครูช่วยได้อันนี้คุณคิดผิด ฉะนั้นการเตาบะตัวพี่น้องครับคนเดียวเตาบะได้ไหมได้แต่ผมขอแนะนำให้นมาสองแล้วก็อัดแล้วขอเตาบะตัวต่ออัลลอฮ์เตาบะตัวต้องมี5อย่างนะหนึ่ง เตาบะตัวก่อนเสียใจอัตเตาบะบิมานะอันนาดามา ต้องเสียใจในความผิดที่ทำมาสองถอนตัวออกจากความผิดสามไม่หันกลับไปทำความผิดเหมือนเดิมข้อที่สี่พี่น้อง ให้ขอดุอาด้วยนะแล้วก็เลือกคบคนดีๆข้อที่5เนี่ยทำความดีเพิ่มเติมมากกว่าเก่า นี่คือการเตาบะตัวถ้าอิสลามก็ส่งเสริมให้คนเนี่ย ทำความดีเตาบะตัวถึงแม้ว่าความผิดนั้นขอตอยากุมุสมะจะเต็มจดท้องฟ้าก็ตามเถอะอัลลอฮ์อภัยโทษให้ถ้าเรามั่นใจในความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีใครบริสุทธิ์ทุกคนมีบาปหมดนะครับซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยก
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์
มุสตอฟา อยู่เป็นสุข
ผลิตรายการโดย สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา
วิทยุเสียงอิสลาม ขอเชิญรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหารายการโดยพิมพ์คำว่า Muslim on Air